สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน วันนี้ยามมื้อเช้าอากาศหนาวหนาวบ้านพ่อใหญ่เผิ่ง ขอต้อนรับพี่น้องเขาสู่ช่องโลกของเผิ่ง ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ หมื่นสองผู้ติดตามแล้วครับขอบคุณหลายเด้อ หนึ่งหมื่นสองพันกว่ากว่า ถ้าได้แสนย่ามไหนผู้ขา สิโกนผมทิมแล้วก็สิแลนให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับบรรยากาศบ้านพ่อใหญ่เผิ่ง สั่นจักหน่อยแม่นเบาหวานขึ้นเท่าไหร่บุนี่ บรรยากาศบรรยากาศครับบรรยากาศ ให้พี่น้องมาเบิ่งบ้านพ่อใหญ่เผิ่ง สิเป็นประมาณนี้ครับยามมื้อเช้า กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มปลูกผัก นี่นี่ แม่บ้านพ่อบ้าน มันสิเหลียวเห็น ภูกระดึงภูกระดึง นี่ครับ บรรยากาศบรรยากาศบ้านพ่อใหญ่เผิ่ง อันนี้ภูเขาภูเขา น้ำบ่อาบเลยเมื่อคืนนี่ตื่นเช้ามาทาแป้งเลาะบ้านบ่มีผู้ใดว่าหรอกว่าเนาะ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นี่ครับบรรยากาศบ้านเพิ่นเป็นจังซี่ล่ะ แดดส่องตาแดดส่องตา นั่นที่เลี้ยวเห็นนั่นผานกเขาเด้ครับพี่น้องผานกเขา มันเป็นเขตติดต่อระหว่าง ขอนแก่น กับ ภูกระดึง กับเมืองเลย เมืองเลยฮะแนว นี่เมืองเลยเมืองเลยเมืองเลยฮะแนว นี่ครับสภาพ ผลของการเป็นโสดมันก็ดีจังซี่แหละครับน้ำบ่อาบก็บ่มีไผมา <laughs> โสดได้โสดได้ อันนี้จะเป็น บ้านพ่อใหญ่เผิ่งอายุใกล้ๆนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกันกับสวนกุหลาบ ที่เลี้ยวเห็นหลังคานั่นนะครับบ้าน พี่น้องป้องปายมาเยี่ยมมายามก็เชิญเลยครับเด้อ มาเยี่ยมมายามพ่อใหญ่เผิ่งมาได้มาได้
เชิญมาเที่ยวเด้อที่พักก็สองร้อยนึงดอก
อันนี้ถ้ามาเที่ยวถ้ามาเที่ยวบ้านผามเที่ยงพ่อใหญ่เผิ่งให้พักฟรี สุภาพสตรีพักฟรีแต่สุภาพบุรุษ ต้องคิดดูก่อน <laughs> บรรยากาศยามมื้อเช้า เขาเจ้าก็สิมา หดผัก นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้าแม่บ้านเขาเจ้าก็สิมาหดผัก มื้อนี้ มาซื้อผักกาดห่อน้ำเพิ่น ผักกะหล่ำก็มีผักกระเทียมก็มีบรรยากาศบ้านเฮา เป็นตาอยู่ บ้านพ่อใหญ่เผิ่งอยู่ติดเขา แต่ไม่เคยมีใครมาติดเราเลย อยู่ติดแต่เขา นี่แหละนี่แหละครับ บรรยากาศบรรยากาศภูเขาภูเขาภูเขา นี่สวนกุหลาบเลยครับสวนกุหลาบดอกกุหลาบกำลังสิกำลังตูม พาพี่น้องมาเบิ่งดอกกุหลาบงามๆกุหลาบตูมๆงามๆนี่แหละครับนี่ครับตูมๆงามๆสวยๆงามๆอุ้ยโทษโทษ โทษนี่ครับตูมๆสวยๆ
บ่เอาดาราดอกเนาะเอาแต่ศิลปะ
<laughs> นี่มีแต่ดาราบ้านบ้านพ่อใหญ่เผิ่งนะครับนี่ดาราทั้งนั้นเลยครับนี่
สวยๆทั้งนั้น
สวยๆทั้งนั้นเลยเบิ่งเบิ่งดอกกุหลาบเบิ่งดอกกุหลาบ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามามาเบิ่งมาแย่งพ่อใหญ่เผิ่ง ตอนนี้อยู่ผู้เดียว น้ำบ่อาบ มันก็ดีอย่างหนึ่งครับหน้าหนาว ถ้าบ่มีครูก็ดีอย่างหนึ่งบ่มีผู้มาจมให้ น้ำบ่อาบก็บ่เป็นหยัง นี่กุหลาบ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  แนวอยู่แนวกินบ่อึด นี่ผักกระเทียม เอาไปตำใส่หมูหุงเนาะพี่น้องเก็บใบไปตำใส่หมูหุงนี่ผักกะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำปี ทั้งพุ่นทั้งพุ่นก็สิเป็นภูกระดึงผานกเขาภูกระดึง บ้านพ่อใหญ่เผิ่งก็สิอยู่เลาะๆนี่แหละ แถวนี้
ประมอน คันบ่ได้เฮ็ดจังได๋
พี่น้องเพิ่นปลูกกะละกะหล่ำ นี่แหละมึง มาเบิ่งพามาเบิ่งกุหลาบกุหลาบงาม กุหลาบบานกุหลาบบาน นี่ครับพี่น้องกุหลาบบานกุหลาบบาน สวยๆงามๆ อันนี้มันบ่แม่นสวยธรรมดา สวยแล้วกินได้ด้วยเพราะมีทั้งดอกกุหลาบมีฮอดดอกกุหลาบมีฮอดผักกิน หลายอย่างหลายแนวพืชผลเกษตรนกเป็ดน้ำถ้ำผาเจาะเลาะดงลานสงกรานต์แก่งตู้ พามเทียง เฮียนพ่อใหญ่เผิ่งก็สิอยู่นี่แหละครับ นี่อยู่เลาะนี่เลาะนี่ อาพี่น้องชมบรรยากาศยามมื้อเช้า หน้าหนาว ขนาหนาวก็ห่มผ้าให้หน้า นี่ นี่เขาเรียกว่าผักกำลังแปะ อันผักคะน้าบ่ครับนี่
แม่นหรอกค่ะ พัฒนาค่ะ
โอ้ผักคะน้าผักคะน้าผักผู้หญิงผักคะน้า แม่นผู้เฒ่ามาเฮ็ดผักก็ว่าผักหยังนี่ไม่ใช่ผักคะน้า เล็กน้อยเกิดมาว่านก็ต้องผักคะน้า กุหลาบกุหลาบ บ่จำเป็นต้องว่าเล่นท้ายครับเมื่อใดก็ให้กันได้ดอกกุหลาบ นี่สวนกุหลาบ กุหลาบสวย กุหลาบ นี่ครับกุหลาบกุหลาบงามๆกระเทียมสวยๆ
ประมาณสองสามโล
สวยแล้วกินได้คือคือมันมีกุหลาบอยู่ใกล้ๆแล้วก็มีผักกินได้พร้อม ผักกระถึกๆผักกาดห่อ ยี่สิบบาท ห่อบักใหญ่หนึ่ง ห่อบักใหญ่บักตัว ขอบคุณพี่น้องเขามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้ายามกัน จักหน่อยก็สิไปหาอาบน้ำ เพราะว่าหมู่บ้านนี่บ่อาบ <laughs> อาบยังหนาวก็ดอก นี่เพิ่นเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวมา มาเบิ่งมาแยง มาถ่ายรูปมาเซลฟี่กัน พี่น้องอยากมาก็มาเด้อครับเด้อไผสิไผสิมาเที่ยว บ้านพ่อใหญ่เผิ่งติดต่อมาครับ สิพามาเที่ยวแบบม่วนๆ นี่บรรยากาศ ยามมื้อเช้า พ่อใหญ่เผิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งอากาศหนาวหนาวหนาวครับมื้อนี้หนาวแห้งขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมเด้อครับฮักโลกของเผิ่ง อย่าข้ามโฆษณาเด้อตอนมีโฆษณาเข้าละเด้ โอกาสหน้าพ้อพี่น้องใหม่ให้พี่น้องสุขกายสบายใจร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุทุกคนสวัสดีครับ